ติดพันอยู่ขอบวงนะครับ แล้วก็น่าจะต้องจบชีวิตลงตรงนี้เลยครับ โอ้โห นี่ฮะตองเค triple knock จาก grenade แล้วก็ปิดคิวต่อนะฮะ ด้วยการระเบิดสามใบนะครับ แล้วจูริโอครับ เรียบร้อย
เหมือนกันยังรอจังหวะอยู่แต่วิวครับเป็นน้องเบลมอสจากลายมูไปได้ครับ เอ จี บ้านตรงนี้มิดกับคิวคอนเฟิร์มมาเซกุลองน้องโอปอนไป แล้วโอปอนตรงนี้ต้องร้องโอ้กันเลยทีเดียวออนคิวน้องแต่กูร้องไปเหมือนกันแล้วแบบนี้ออนคิว double knock ลีออนคิวมาแล้วมาแล้วแม่จ๋าเอ็กโคสิกก็โดนไปเหมือนกันอย่าบอกนะลีออนคิวคนเดียวจะเก็บบอลแต่แถวร้านจบสิบสามไปคนสุดท้ายของเอ็มเอสเป็นเจคอบนอนรอเป้าอยู่แล้วเป็นลีออนคิวเก็บเอ็มเอสหมดเลยครับจบสิบสอง
เฮ้ย
จะเดินมาปิดทูโอก่อนเลยเลยครับแถวเราไม่อยากให้พี่โฟกเนี่ย เป็นหนามยอกอกครับ คือรอแบบตามหลังเลยอ่ะตอนนี้ โอ้คอนแทคกันมาแบบครบถ้วน เดินหน้ากระดานมาแล้วพี่โฟกก็เอาไปหนึ่งเอาละดิ
ได้โชว์อีกแล้วครับ จังหวะ จังหวะเฮ้
โอ้ ยเกินไปมุ้ยเกินไปมุ้ยพี่โฟกทูริโอครับพดโดนจอบแจ๊บน็อกดาวไปโดนอินฟินิตี้น็อกไปสองรอบแล้วครับเจคอบและวอลลี่ไทยมาวีกรุ๊ปมาสกุลวงบีบลงมาทีไฟกับ
ย โอ้ โห
เอฟ ดับเบิลยู จะรับจบเอาแล้วแฟดปิดงานชอปเปอร์จบอันดับที่แปดไปครับแบ็คทางออร่า
แล้วลูลินเห็นนะโอ้โห มีระเบิดสามลูกแต่ว่าขอเคาะเนียนเนียนไปหนึ่งเคาะเนียนเนียนไปสองแล้วเคาะเนียนเนียนไปสาม
เฮ้ย หมด หมดเลย ลูลินเจ็ดคิว
มาแล้วไงโอ้โหเครื่องจักรสังหารลูลิน
โดนเลยนะ
ใช่ครับแล้วเบลมอสจังหวะนี้เป็นน้องติ๊กเกอร์ได้ครับเอาละครับน้องเบลมอสว่าไงและใกล้ๆนี้ต้อง solo play นะใกล้ๆแบบนี้ต้อง skill play ยิงด้วยว่าไงเบลมอสโดนยิงมาเดี๋ยวลบไปหน่อยโลเซ่ไปน็อก พี เอ็น ดับเบิลยู ขวาน แล้วขวานวัดขวานแล้วโลเซ่เก็บสามนาทีแล้วเบลชุดเดียวน้องอีลิกไป
อุ้ย เอาดิ เอาดิฮะ
เอาดิระเบิด
แล้วเดินไถเลยครับ
ตาระเบิดดีด้วย
บาม
ระเบิดดีด้วยเบลมอส double kill และเป็น triple kill ของเบลมอสทันที
คนเดียวฮะทำให้เอเที่ยวสวรรค์เลย
จริงฮะคนเดียวก็เสียวได้ครับเบลมอสบอกแล้วตัดมาที่